สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ขาย แดดไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูรถที่ผมปั้นไว้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้ขี่เลยเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาเปิดเผื่อเพื่อนๆสนใจ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นรุ่นอะไรไป ไปดูกันคันนี้เลยครับทุกคน Yamaha Concord อาร์ เอ็กซ์ เค นะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี ซี นะครับ คันนี้เป็นรถของคุณพ่อผมเองแต่ทีนี้ว่าเขาไม่ได้ขี่นะครับเป็นเบาหวาน ก็เลย จอดทิ้งไว้เฉยๆก็ไม่ได้ใช้งานอะไรก็เอามาขายดีกว่า นะครับ พูดถึงรายละเอียดคันนี้ก็ เอกสารภาษีนี่คือเต็มเลย ปีหน้าเลยนะครับภาษีหกห้านะครับ ทะเบียนนครสวรรค์ คือคันนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าจัดสภาพมาหมดแล้วโดยช่างอ้นนะครับ จัดสภาพมาโครงทำสีแล้ว โช้คหลังก็เป็นเปลี่ยนแล้ว วาย เอส เอส นะครับ ถังน้ำมันตำหนิมีไหมก็นิดหน่อยครับตามสภาพเนาะนี่แค่มีรอยตรงนี้ แต่โดยรวมแล้วก็โอเค มงไม้อะไรก็เบิกใหม่นะครับดูเลขใหม่ สามร้อยกว่าโลคือทำมายังไม่ได้ขี่เลยนะครับทุกคน เนี่ยให้ดูรายละเอียดทงท่ออะไรก็ชุบใหม่หมดนะครับบงบอปาดให้แล้ว คือเอาไปนี่ก็คือเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเนาะ ให้ดูชุดสีนะครับ ก็เบิกใหม่หลายชิ้นนะครับซีลโช้คหน้าก็ยังไม่แตก นะครับอ่าซีลโช้คหน้าก็ยังไม่แตกให้ดูกันเลยลงล้อก็เป็นล้อทอง ดี ไอ ดี นะครับ ปัดเงาเรียบร้อยแต่อาจจะหมองหน่อยเพราะว่ารถมันจอดทิ้งไว้นะครับไม่ได้ใช้งาน อ่า ท่อชุบเงาๆเลย ส่วนเสื้อสูบนี่ก็คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าลูกอะไรนะแต่เอาเป็นว่า ขี่ดีเดี๋ยวรีวิวให้ดูอาจจะมีดังนิดหน่อย ตามสภาพ ถังสองทีก็ใช้ปกตินะครับถังสองทีฝั่งนี้แต่ปั๊มมอเตอร์ลูกอยู่ตรงนี้ อ่า นะครับอ่าคาบูเป็นคาบูเดิมเนาะ ถังสองทีก็ยังอยู่เติมปกติแต่ผมไม่รู้เติมยังไงนะ น่าจะแกะตรงนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเนาะ อ่า ชุดสียังโอเคครับชุดสียังใหม่ นะครับ เอกสารภาษีเต็มนี่ ยางใหม่ๆเลย ล้อใหม่ๆเลย เอาไปขี่เติมน้ำมันขี่ล้างอย่างเดียวจบเลยนะครับคันนี้ อ่ะ ให้ดูรายละเอียด หรือเพื่อนๆมีข้อ ข้องใจสอบถามเกี่ยวกับรถนี้ทักมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทักไว้ให้ เปิดราคาไม่แพงครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทกันมาดีกว่าระบบไฟนะครับก่อนนะครับเลขไมล์อ่ะให้เพื่อนๆดู
ดูแผงหน้าปัดกัน
สามร้อยโลครับผมคือทำไปยังไม่ได้ขี่เลยเนาะ อ่าอันดับแรกก็คือไฟติดนะไฟหน้าไม้ติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดเนาะอ่ะโอเคไฟเลี้ยวติดนะครับนี่ ซ้าย ขวาโอเคติดเนาะ อ่ะติดนะครับ อ่ะ แต่เสียงดังระบบไฟนี่ทำงานปกติ นะครับระบบไฟนี่คือใช้งานได้ปกติไฟสูงไฟต่ำใช้ได้เกจน้ำมันใช้ได้นะครับ อ่าอันนี้ผ่านไปโอเคเนาะ ไฟเบรกอ่ะไฟเบรก อ่าไฟเบรกอาจจะยังไม่ติดเนาะ อ่าไฟเบรกติดครับไฟเบรกอ่าติดนะ โอเค ต่อไปเราไปดูถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้างก็มาดูถึงเครื่องยนต์กันบ้างดูซิเป็นไงบ้าง อ่ะ คือจริงๆว่าจะบอกว่าสตาร์ททีเดียวติดไหมติดนะครับผม แต่ทีนี้ว่าผมขี่มาสักพักหนึ่งแล้วมารีวิวให้เพื่อนดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบเดินเบาว่ามันเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวดู ผมเพิ่งล้างมาเครื่องยนต์อาจจะเย็นสักนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเปิดก๊อกน้ำมันก่อนลืมลืมลืม อ่าเปิดก๊อกน้ำมัน อ่าเริ่มนิ่งแล้วลืมเปิดก๊อกน้ำมันขอโทษทีครับผม อ่า อันนี้เป็นรอบเดินเบานะครับทุกคนเสียงนี่ก้องกังวานเลยทีเดียว รถปีแปดสิบหรือเจ็ดสิบนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่โดยรวมแล้วอาจจะมีเสียงแหวนนิดหน่อยนะครับ อ่า อาจจะมีเสียงแหวนนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้ฟ้านใหม่นะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ปัญหายังขี่ใช้งานได้ปกติ นะครับอ่า เดี๋ยวเบิ้ล รอบสูงให้ฟังสักนิดนึงอ่าไมค์วัดรอบ ไมค์วัดรอบขึ้นนะครับทุกคน คนเป็นไงกันบ้างครับผม หลังจากที่ได้รับชมกันแล้วเนาะ Yamaha Concord ไอ เค ภาษีเต็มคันนี้ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะทุกคน จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยเนาะจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยอยากจะเช็คเครดิตหรืออยากจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับ สามหมื่นห้าพัน ต่อรองได้นะครับผมแต่อาจจะต่อรองไม่ได้เยอะเพราะว่า คันนี้ทำไปนี่ร่วมๆ สี่หมื่น ซื้อรถมาก็ สองหมื่น แล้วเนาะ ก็คือขาดทุนกันไป สำหรับใครที่ ใจรักจริงๆหรือชอบจริงๆใน Yamaha Concord รุ่นนี้นะครับ ผมก็ยินดีขายอยู่แล้วนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็ทักมาคุยกัน เนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมครับ สามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม